ใครกำลังสนใจ Honda CRV อยู่คลิปนี้ขอบอกเลยว่าพลาดไม่ได้จริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราเอา Honda CRV นะคะ รุ่นท็อปทั้ง สอง คันนะคะ Gen สี่ แล้วก็ Gen ห้า มารีวิวกัน ใครกำลังสนใจ Honda CRV อยู่คลิปนี้ขอบอกเลยว่าพลาดไม่ได้จริงๆค่ะ เพราะรถทั้ง สอง คัน รถสวยไมล์น้อยทั้ง สอง คันเลยนะคะ มาดูที่คันแรกกันก่อนนะคะ คันนี้นะคะ Honda CRV สองจุดสี่ EL ปี สองพันสิบหก คันนี้เป็นรุ่นขับ สี่ เป็นรุ่นท็อปเลยนะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นโฉมของปี สองพันสิบสี่ แบบนี้เลยนะคะ ไฟด้านหน้านะคะเป็น แอล อี ดี แล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่างมีมาให้พร้อมนะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ ทั้ง สอง จุดล้อแม็กเดิมโรงงานค่ะ คันนี้มาเป็นเฉพาะในรุ่นท็อปนะคะ คันนี้มาในสีเทานะคะ หรือว่าสีบรอนซ์นะคะ กระจกมองข้างด้านข้างมีไฟเลี้ยวมาให้แบบนี้นะคะ กุญแจเป็นแบบ keyless นะคะ กดได้แบบนี้เลยนะคะ ส่วนด้านหลัง ด้านหลังเซ็นเซอร์หลังมีมาให้พร้อมทั้ง สอง จุดแบบนี้เลยนะคะ เสาอากาศด้านบนก็จะเป็นแบบครีบฉลาม อ่ากล้องมองหลังก็อยู่ตำแหน่งนี้นะคะ มีโลโก้บอกว่า สี่ ดับเบิลยู ดี แบบนี้เลยนะคะ ฝาท้ายนะคะ ฝาท้ายธรรมดานะคะคันนี้ อ่า ฝาท้ายธรรมดารถสวยนะคะ รถสวยหน้าหลังเดิมเลยคันนี้ อ่า ด้านหลัง ด้านหลังนะคะ มียางอะไหล่ มีเครื่องมืออุปกรณ์อยู่ครบนะคะ แล้วก็ส่วนตัวเบาะนะคะ ก็สามารถพับได้แบบนี้เลย อ่า ลงอัตโนมัติ ขึ้นลงอัตโนมัติแบบนี้ได้เลยนะคะ สามารถเก็บสัมภาระได้นะคะ หรือว่าจะเป็นรถอเนกประสงค์ไว้ใช้งานในครอบครัวก็สะดวกมากๆเลยนะคะ ส่วนด้านในนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านในกันบ้าง แผงประตูนะคะ ตรงนี้นะคะ กระจกนะคะ เป็นออโต้นะคะ บานคนขับนะ แล้วก็ตรงนี้กระจกก็เปิดปิดพับด้านข้างออโต้เลย เบาะนะคะ เป็นไฟฟ้านะคะ เบาะฝั่งคนขับเป็นไฟฟ้าแบบนี้นะคะ พวงมาลัย multifunction มี cruise control แบบนี้นะคะ มี paddle shift เลขไมล์นะคะ คันนี้รถปี สองพันสิบหก ค่ะ เลขไมล์นะคะ แปดหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด กิโล คันนี้วิ่งน้อยรถเจ้าของคนเดียวนะคะ มาที่ด้านจอกันบ้าง อันนี้ตัวนี้นะคะจะมีกล้องด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะคะ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะคะ เขาจะขึ้นกล้องมาให้เลยนะคะ แล้วก็จอก็จะเป็นจอแบบทัชสกรีน อ่า มีระบบนำทางนะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมดนะคะ คันนี้แล้วก็ทางด้านคอนโซลนะคะ ไม่มีแตกไม่มีหักนะคะ คันนี้นะคะ รถสวยภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะนะคะ ไม่มีแตกลายงานะคะ ไม่ยวบไม่ย้อยนะคะ ส่วนทางด้านบน ทางด้านบนมีที่ใส่ของแบบนี้นะคะ ไฟฟืนติดหมดนะ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะ ที่บังแดดนะคะ ก็จะมีกระจกมาให้แบบนี้เลยนะคะ ส่วนทางด้านบนหลังคานะคะ ไม่มีรอยยัน ไม่มีรอยขีดเขียนใดๆทั้งสิ้นนะคะ คันนี้อ่าเมื่อกี้เราพับเบาะไว้นะคะ ตอนเอาเบาะขึ้นนะคะ ก็สะดวกสบายแบบนี้ได้เลย นะคะเบาะจะพับได้เป็นแบบ สี่สิบ หกสิบ อ่ะแบบนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ด้านในนะคะกว้างขวางนั่งสบาย กว้างขวางนั่งสบายแบบนี้นะคะ legroom แล้วก็ headroom เหลือเยอะเลยนะคะแล้วก็แอร์ด้านหลังนะคะมีมาให้พร้อมแล้วนะคะแถมก็มีเบาะกลางตรงนี้อีกด้วย สามารถวางแก้วน้ำได้อะไรได้เลยนะคะไฟด้านหลังก็ติดนะคะสำหรับคนนั่งด้านหน้าหรือด้านหลังนะคะก็สะดวกสบายนะคะหรือว่าจะเก็บสัมภาระก็ได้ ต่อไปเราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าค่ะคันนี้จะเป็นเครื่องเบนซินนะคะมาดูห้องเครื่องกันนะคะฝากระโปรงเดิมๆเลย อ่าเดิมๆแบบนี้เลย นะคะน็อตไม่มีขยับเลยนะคะคันนี้เป็นเครื่องเบนซินเป็นรุ่นท็อปนะคะ สองจุดสี่ อี แอล อ่าสติกเกอร์มอกอะไรอยู่ครบทั้งหมดเลยนะคะคันหน้าเดิมๆนะคะ เออใครเป็นสาวก ซี อาร์ วี นะคะหรือว่าใครกำลังหารถสวยอยู่คันนี้ต้องบอกเลยนะคะพลาดไม่ได้เพราะเลขไมล์วิ่งไปเพียง แปดหมื่น กว่ากิโลรถสวยเจ้าของคนเดียวนะคะคันนี้ Honda CRV สองจุดสี่ อี แอล ค่ะปี สองพันสิบหก ราคานะคะอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะคะซื้อเงินสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ลูกค้าท่านใดอยู่ต่างจังหวัดมีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะลูกค้าท่านใดเครดิตดีนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะใครที่สนใจนะคะติดต่อกับปั๊มโดยตรงเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะหรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย มาที่คันที่สองคันต่อไปนะคะคันนี้จะมาในสีดำนะคะมาในสีดำ Honda CRV คันนี้เป็น Gen ห้า ค่ะปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองจุดสี่ อี เอส นะคะคันนี้เป็นรุ่นขับสี่เหมือนกันนะคะเป็นรุ่นท็อปเลยด้านหน้านะคะไฟเป็น Full แอล อี ดี แบบนี้ นะคะเป็นโฉมของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะแล้วก็กระจังหน้าเป็นรังผึ้งแบบนี้ แบบนี้เลยอ่าแล้วก็มีไฟตัดหมอกด้านล่าง นะคะด้านข้างนะคะยางล้อแม็กนะคะเดิมโรงงานนะคะคันนี้มาในสีดำนะคะมาในสีดำกระจกมองข้างนะคะมีไฟเลี้ยวมาให้แบบนี้ คันนี้ติดฟิล์มกรองแสงแล้วรอบคันนะคะกันส่งกันสาดติดมาให้เรียบร้อยแล้ว นะคะส่วนด้านหลังนะคะด้านหลังมีโลโก้ เอ ดับเบิลยู ดี นะคะคันนี้เป็นขับสี่อัตโนมัติ แล้วก็กล้องมองหลังก็จะอยู่ตำแหน่งนี้นะคะมีเซ็นเซอร์หลังมาให้สองจุดแบบนี้เลย อ่าส่วนฝาท้ายเป็นไฟฟ้าแล้วนะคะคันนี้ ฝาท้ายไฟฟ้าแล้วก็ คันนี้รถสวยสภาพดีอ่าดูเม็ดอาร์คดูน็อตไม่มีขยับเลย ซี อาร์ วี ทั้งสองคันจะเป็นห้าที่นั่งนะคะแล้วก็ด้านหลังนะคะมียางอะไหล่มีเครื่องมืออะไรอยู่ครบเลย แล้วก็สามารถพับเบาะได้จากด้านหลังแบบนี้ อ่าเช่นเดียวกัน อึ๊บแบบนี้เลย อ่าคันนี้ปูพรมกระดุมให้เรียบร้อยแล้วรอบคันนะคะมาไปดูที่ ด้านในกันบ้างค่ะอ่ามาดูที่ประตูกันก่อนเลยนะคะคันนี้นะคะตกแต่งลายไม้แบบนี้เลยนะคะ set set memory ของการนั่งได้ด้วยนะคะแล้วก็กระจกมอง ด้านข้าง กระจกนะคะทั้งสี่บานเป็นออโต้ทั้งหมดนะคะกระจกมองข้างออโต้ปรับไฟฟ้าเปิดปิดไฟฟ้าเลย นะคะแล้วก็คันนี้จะเป็นปุ่มสตาร์ทค่ะ เบาะไฟฟ้าเป็นเบาะหนังนะคะไฟฟ้าฝั่งคนขับ แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะคะพวงมาลัยก็จะเป็น multifunction ค่ะ อ่าเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ได้เลยมี cruise control นะคะแล้วก็คันนี้เลขไมล์นะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นสองร้อยยี่สิบ กิโล อ่าทางด้านคอนโซลนะคะคอนโซลก็เรียบหรูดูดีแบบนี้เลยนะคะไม่มีรอยแตกไม่มีรอยหักเรียบหรูดูดีทางด้านจอนะคะจอก็จะเป็นจอเดิมที่ติดมากับตัวรถเลยมาดูตรงนี้กันบ้างนะคะคันนี้รถสวยเจ้าของคนเดียวนะคะประวัติดีประวัติศูนย์เลยนะคะคู่มือการใช้งานอยู่ครบนะคะภายในมาดูภายในกันนะคะภายในทีนี้ตรงนี้นะคะจะมี wireless charge ตรงนี้ อ่าแล้วก็มีที่วางแก้วนะคะมีที่ใส่ของเก็บของตรงนี้ได้เลยนะคะด้านในตรงนี้จะมี power outlet มี power outlet หนึ่งจุด นะคะเราสามารถดึงตัวนี้นะคะปิดมาได้ด้วยนะเปิดปิดอย่างนี้ได้เลย นะคะแล้วก็ ตรงนี้นะคะก็สามารถเก็บของได้เช่นเดียวกัน อ่ะส่วนทางด้านด้านบนนะคะคันนี้จะได้เป็นหลังคาซันรูฟด้วย นะคะได้เป็นหลังคาซันรูฟแบบนี้เลย อ่าคันนี้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ซี อาร์ วี Gen ห้า หลังคาก็จะเปิดไปได้ทั้งหมดแบบนี้เลยนะคะแล้วก็จะเป็นซันรูฟครึ่งหนึ่ง นะแบบนี้ อ่าส่วนทางด้านที่บังแดดนะคะมีกระจกมาให้พร้อม อ่าพร้อมเลยนะคะไฟเป็นสีขาวแบบนี้ นะคะมีหลายจุดที่แตกต่างจาก Gen สี่นะคะด้านหลังนะคะเบาะจะพับได้แบบ สี่สิบ หกสิบ แบบนี้ อ่า แล้วก็จะมีเบาะกลางมาให้แบบนี้ นะคะมีที่วางแก้วมาให้แบบนี้ นะคะแล้วก็ไฟด้านหลังนะคะจะได้ดวงสีขาวแบบนี้เลย มีแอร์หลังมาให้พร้อมค่ะแล้วก็สำหรับคนนั่งด้านหลังนะคะสามารถเสียบ ยู เอส บี ได้อย่างนี้เลยนะคะมีให้สองจุดเลย อ่าแล้วก็สะดวกสบายนะคะสำหรับ ไปกับครอบครัวนะคะหรือว่าขนสัมภาระได้หมดเลยนะคะมีความกว้างขวางนั่งสบายค่ะคันนี้นะคะจะได้เป็นรุ่นท็อปนะคะเป็นเครื่องเบนซิน สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคันนี้เป็นรุ่นขับ สี่ อี เอส ค่ะปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะน็อตไม่มีขยงขยับเลยนะคะ สติกเกอร์มอกแผ่นเพจอะไรอยู่ครบทั้งหมด นะคะสำหรับคันนี้นะคะอ่ะกล้องหน้าติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะติดกล้องหน้ามาให้เรียบร้อยแล้วค่ะคันนี้นะคะ Honda CRV สองจุดสี่ อี เอส เป็นรุ่นท็อปขับสี่นะคะเป็นขับสี่แบบอัตโนมัตินะคะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะคันนี้ จัดโปรโมชั่นสุดๆเลยนะคะในราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองลูกค้าท่านใดเครดิตดีดาวเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนได้นานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดนะคะลูกค้าท่านใดกรณีมีเครดิตนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นเองนะคะซื้อเงินสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ลูกค้าท่านใดอยู่ต่างจังหวัดมีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ทั้งสองคันนี้นะคะใครที่กำลังสนใจนะคะสองคันนี้เราเอามาจัดโปรโมชั่นนะคะแล้วก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดกับปั๊มโดยตรงได้เลยตามเบอร์ด้านล่างนะคะหรือสแกน คิว อาร์ Code นะคะ add ไลน์ง่ายๆได้เลยวันนี้ขอลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ